สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ผมได้ไลฟ์ TikTok ขายหมวกนะครับ พอดีผมขายหมวกพี่ๆมาช่วย support ผมก็ ประมาณ หก บ้านนะครับ หก บ้านก็ พอได้ซื้อของซื้อของเพิ่มให้พวกพี่ F กันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ลุงตี๋ดันทุรังนะครับ ดูก่อนฮะ เอาสวัสดีครับ ดูก่อนได้นะครับ นี่หมวกก็สวยฮะ คัดมากับมือ เดินเข้ามาดูข้างในได้นะฮะ เฟี้ยวๆ ของดีฮะ นี่งานหัวล้วนๆ เพราะว่า เพราะว่าถ้าเป็นงานหางานงานน่าจะเป็นรองเท้านะฮะ ถ้าเป็นงานเท้านะฮะ นี่งานหัว ใส่หัวอย่างเดียวฮะ ดูก่อนได้ฮะ เดินเข้ามาเลยฮะ สวยฮะ